มื้อนี้มาหาอยู่หากินเก่าละแม่น้ำมูล ที่เก่าเวลาเดิม มาสองคนกับลุงทศมื้อนี้ เอาเฮียว่ามื้อนี้
มาสองคนเหมือนเดิม
มาแบบชุดใหญ่เลย กำลังลง เนี่ย เดี๋ยวผมล็อกเอา โอ้ได้เลยแล้ว สิลงเรือวันลงเรือหาหมองไส้เบ็ด
เรือแล้วครับเด้อ
หาหมองไส้เบ็ดกัน ติดตามกันยาวๆเลย
ครับสวัสดีครับ
หมานแท้วันเนี่ย
ให้โชคให้หมาน
ใส่เป็นน้ำโขดหิน โขดหินนี่ หินเลี้ยงเขา
มาเอาเงียมาก่อน
ใส่ไปเลย
เอาไป เอาเงียมาจักหน่อยก่อนใส่น้ำขูดหินนี่แหละไปเรื่อยๆ
ใส่เร็วไงวะเนาะเนาะ
บัว
คอยใส่ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวยามไหนก็
คำปุ่นละ
เออ
แล้ว ตะเวนตกดินค่อยอวย
เฮามัน หากินเฮาบ่ได้หาขาย
ไปเรื่อย
เราไม่ได้หาขายเราหากินไปเรื่อยๆ มาเล่นมาเอาบรรยากาศ
น้ำขึ้นเสียงกบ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 ป่า
เออ มาเล่นมาเอาบรรยากาศไม่ใช่มานี่เห็นบ่
ปอม
มีฮอดเบ็ด
อืม เขาก็มาใส่ปลาด้วยกันแหละ
โอ้ใส่คือกัน มาเล่น
ใส่หลัง
ไอ้ปลาเครื่องสองตัวใส่เบ็ดชิบหลังนี่เห็นบ่นี่ นี่
อืมปลาเครื่องหน่อย
ใส่เบ็ดชิบหลังนี่ปลาเครื่องสองตัวเลยเห็นบ่นั่น
ใส่สิบหลัง
เออ
งาดนี่ใส่ ลองใส่ไป
ลองใส่มันชื่อเบ็ดชิบหลังนี่
สิบหลังให้คำซ้ำ
เห็นบ่ได้สองตัวแล้วบ่ทันคำนั่น เออ บรรยากาศบ่อย่างงาม
ก็เว้นทั้งดินจะน้อยก็ดังไฟตัว
เออ
ตั้งเข้ม เดี๋ยวผมถอยรถเขานี่ถอยรถเขาเนี่ยดากไว้บนเขาดังไฟหุ่น
ดี
เทิงฟังมุนเนาะ ปลาเคิงปลาเคิงครับ
เห็นว่าปลาครึ่ง
ไป มากับลุงทศกำลังลงเรือ ลงเรือไปหาไส้เบ็ด ไส้เบ็ดปลาเคิงปลาข้าว
ให้เป็นปลาครึ่งปลาขาว
ติดตามกันเลยว่าสิมันวะ จะสิปลาข้าวเขาปลาขาวบ่ฮู้ ติดตามยังเลยวันนี้กำลังแดดออก ไปสองคนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับรังสรรค์แชแนลนะครับเพราะเป็นกำลังใจให้นะครับ ล่องเรือแม่น้ำมูล หาใส่เบ็ด เบิ้งมองไว้ว่าหมองใดเป็นใส่ เอา ก็ใส่ มา หาเบิ้งปลาเครื่องปลาข้าวปลา บึกนะครับจักจะได้ไปยังดอก ได้ย่างก็ดีละย่างแต่ไม่ย่างละ <laughs> ไปติดตามกันยาวๆครับ
เอ้เอาวนเอาสัน
ยังไม่ยัง
ห้างโนกระตุย
ฟังมูลครับ ฟังมูลยามแรงๆ
บรรยากาศดี
บรรยากาศฟังมูล ล่องเรือหาปลา วิวมาฝาก บรรยากาศและฝาก คนลูกแม่น้ำมูล นะครับ เอาวิวมาฝาก
อันบ่
มากันสองคน
ฮะ อันนั้นบ่แม่นเสียกเบ็ดเขาติ
โหเสียกันลามมันโปนไว้
อ๋อลามอันตัวพุ่น
ครับ ใส่เป็ดไว้น้ำตายมุ่นละแล้วก็พายเรือว่ายาม ยามขึ้น ว่าสิมันบ่เบิ่งกันครับ คนใส่ก็บ่ฮู้แต่ว่าสิมันมัน เบิ่งไปนำกันเลยนะครับ
เอออยู่หมองอยู่หมองนั้นอยู่หมองไหนล่ะ
ใส่เบ็ดแล้วก็เป็นขีดเป็นแดงบ่ดีเลย ใส่เบ็ด กับปลาเงี้ยปลาน้อยพร้อม กับเงี้ย ขี้เดียน
ย่างก็เหยียบแต่น้ำ
โอ้บรรยากาศตอนเย็นๆหาอยู่หากินตามธรรมชาติชีวิตลูกน้ำมูลนะครับ มากับลุงถดสองคน คือเอาละ นี่ แล้ว ก็หิวน้ำก็กินน้ำ คือว่าแต่ว่า นะครับ วิวสวยๆตอนเย็นๆนะครับ ติดตามยาวเลยหัวใจเป็นแล้วนะครับ พี่น้อง
ตามมันบ่ทัน ทำ
พันใหญ่
เออ
พันใหญ่พายเรือ
ไง
แรงนางหัวเรือโคโมสมา แรงพายเรือไว้เนาะ วิวสวยๆแรงๆถ่ายวิวเบิ่งน้ำ หาเสียหมานป่าเบิ่งไปน้ำกันครับ คนใส่กับบูฮูว่าสิหมานหมาน หรืออยากให้เบิ่งน้ำกัน ตามยาวไปเลยอย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลนะครับในช่อง YouTube
นี่ประหลาดประหลาด
มาแล้วปลาเรื่อง ปลาหนึ่งตัว โอ้ยเฮียอะไร สับไม่ก่อน
ยังไว้
อับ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 เออ
ตัวนกจับไว้ก็ได้ตัวมันน้ำบ่เลิกดีละ
ได้ปลาหนึ่งตัว
ประหลาด บ่
ใส่เบ็ดแล้วหัวแต่มาว่าสิขึ้นไปหายัวกินก่อน รู้สึกประหลาด เพราะได้ปิ้งเขาเขา หนึ่งตัว เอาบริหาไข่เขาหากินครับ หากินเพื่อยังชีพ วิถี ชาวนา
ลูกน้ำมูล
รูปน้ำมูล เมืองบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีภาคอีสานเหรอครับ
บ่แม่นอยู่นี่สิถึกอีกติ
บ่แน่แหละ ไป นี่ก็ ขาดบ่
หล่อน หล่อนหล่อนหล่อนปลาหลานมาอยู่แบบนี้คืออะไร
เออบอกว่า
ยังไว้
นั่น มันนั่น คือว่ายามแลงมันกินเงี้ยไหม มันได้บ่ได้เข้าหินไหม
เมียใหญ่ เดี๋ยวเมียเมียใหญ่
นอนทำ นอนแล้ว หุงนอนหุงข้าว
นอนเล่น
นอนเล่น
เอามาคือเบิ่งที่ละเอา
มาปิกนิก
มาเบิ่งที่ละหุงข้าวบ่หินน้ำเบิ่งเด้อว่าซั่น
เสบียง
เออทะเบียน
เบียงกำลังหุงข้าว
เออหุงข้าวบ่หินน้ำเบิ่งเด้อ
กำลังหุงข้าว
เออบ่แม่นหม้อไฟฟ้าเด้นี่ว่าซั่น
ข้าว ข้าวหม้อน้อย
เออข้าวหม้อน้อยหุงข้าวบ่หินน้ำว่าซั่น
ข้าวบ่เห็นน้ำสูตร
เออนั่น สุกบ่ได้กินบ่ว่าซั่น
พัน พัน สูตรพันสด
<laughs>
ไม่ต้องรินน้ำ
เออ
ฝีมือ
เมื่อระดับฝีมือเนาะ
อยู่สองคน นอนเล่นแล้ว
นอนแล้ว
มาหากินไม่ได้
ปลาก็ได้แล้วปลาได้ฮอดปลาครึ่งปลาครึ่งสามตัวว่านี่
นี่ ต้มสิต้มปลาเครื่องไว้นี่
เออ
ครับ ไปเบิ่งกันไปเรื่อยๆยามรอบแรกหมานบ่เบิ่งกันครับ แค่ทุ่มนี่ลง
สามตุ่มตัวสี่สี่ตุ่ม
สะสามทุ่มยามรอบแรก ใส่ได้ปากลาดตัวหนึ่งมัน ขึ้นมากินเขา วันนี้เรื่องของยามเบิ่ง ตามกันเลย
ว่าขึ้นก็บ่แม่นว่าบกก็บ่แม่น
น้ำขึ้นจ้ะ
แม่นบ่
ครับยิง บ่หมานเลยเงียบ บ่หลอนเลยหลอนบ่ เงียบบ่หลอนเลยป่าบ่กินเป็ดว่ะ รอบแรก เอ้หมานเลย
กินเงี้ยสิเรียน
เดี๋ยวนี้กี่เดือน ทางมัน สิทาง